สวัสดีจ้า วันนี้คุณแม่จะมาทำคลิป อันนี้เป็นลานประลองในบ้านนะ ลานประลองในบ้าน
เอ้าแล้วผมใจนี่ยังไงวะเนี่ย
ซึ่ง ในบ้าน อันนี้เขาบ้านเกาะ สามารถมีลานประลองอยู่ในบ้านได้ มาเล่นประลองกันได้ในบ้านนะ แต่ว่าบ้านอื่นไม่รู้มีเปล่านะ แต่ว่าอันนี้เป็นบ้านเกาะของ ลูกหวยบัวหวยเขานะ เริ่ม ปึ๊บ ไม่มีวิชาเดียวเลย เฮ้อ ล้มแล้ว ล้มแล้ว
โอ้ผมกระตุก
เอ้ย เบิกอีกแล้วอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเอาดีกว่า อุ้ย
เดินเข้าไป
โอ้
โอ้โหหมด
เรียบร้อยเลยโอ้โห แรงเกิน
ทีเดียว แรง
แรงเกิน แรงเกิน
เข้าเท่าไหร่ เข้าเท่าไหร่
8,800
ไม่รู้อะ ดูไม่ทันน่ะ ต้องไปดูคลิปข้างหลังย้อนหลังอะไรกัน ดูไม่ทันเลย เอาไหม เดี๋ยวต้องลองกับพี่เทพมั่ง ยังไม่เคยสู้พี่เทพเลย ตัวโหดแล้วน่าจะสู้ไม่ได้ แต่ตั้มก็สู้ไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้โห ยิงอะ ฝ่ามือยิงแรงมากเลย 1,600ในบ้านก่อนอันเนี้ยมันมีลานประลองได้ แต่ว่าบ้านอื่นต้องเข้าไปลองเข้าไปดูว่ามีป่ะ แต่ว่าโหเบิกอีกแล้วอ่ะ อุ้ย
ทำที่โกง
โอ้โห ฝ่ามือโคตรแรง โอ้โห แรงมาก อุ้ย หน้าสั่น หน้าสั่นเลย ทำไมจะแรงขนาดนี้ เบิกอีกแล้ว โอ้โห อือหือ อือหือแล้วก็โดนยิงเข้าไป3,000
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โห 2,500ตาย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  เฮ้ยเอาลุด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  อืม เอ้ย อุ้ยอุ้ยตาย แรงเกินอะ แค่
ไม่ไปปักประลองกับวิเทพที่ไหนมาคุยกับแต่คนเนี้ย แล้วก็ประลองกับวิเทพ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยแต่คนแก่เนี่ย
วิธีประลองฟังก์ชัน
โอ้โห
ดู
ตั้งชื่อ
วิเทพกับแม่ประลอง
สู้ไม่ไหวหรอก
หรือยังไม่ทันลองเลยรู้ได้
เออไม่ทันลองเลยอะไรเนี่ยมาเร็ว
นะฮะ
กด
อย่าไปกลัวดิวิเทพ
ใครจะสู้พี่เทพไม่ได้หรอกชุดก็ชุดยกหมดแล้ว อย่านอนดิ ลุก
แม่ก็ใช้ข้าวพุ่ง
โอ้
โดน วิเทพสู้ๆ
โห
โอ้โหตอนขาย
วิชาอะไรเขาเนี่ยโอ้
ตอนขายโอ้คันสูงนี่ว่าโอ้โดนแรงเหมือนกันนะ
<laughs> นี่ อย่าให้ได้ตั้งตัว
อืม
อย่าให้ได้ตั้งตัว โอ้โหดูซับดูซับ เรียบร้อย
สู้ไม่ได้ เอาใหม่ไหมอีกที
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่เทพสเต็ปยังไม่ได้กระบี่สุสานมันถ้าแม่กระโดดเข้ามาพี่เทพต้องกาดไว้ พอกาดไว้พอแม่ตีพี่เทพ มันจะมี จังหวะนิดนึงอะต้องสไลด์ออกอะที่มันจะหลุดอะ สไลด์ออกค่อยค่อยสวนกลับถ้าพี่เทพไม่สไลด์ออกยืนอยู่อย่างนั้นก็นั่นแหละกระสอบทรายเลย เข้าคอมโบแม่เลยเรียบร้อย
ถ้า
น่ะไม่กาดอ่ะเขาพุ่งมา
อุ้ยสู้แล้วสู้แล้ว โอ้โดนแล้วคุณแม่โดนแล้ว
มาว่าแม่โดนว่ะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อุ้ย
โดนแล้ว
อุ้ย เอาดิเอา เอาวะเอาวะ เออนั่นแหละถูกแล้วพี่เทพสไลด์ออกสไลด์ออก สไลด์ออกก่อน โอ้โหไปตีแสกหน้าดีนะแม่ไม่ตัดกาดสวนกลับไม่งั้นพี่เทพนอนเลย เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเลยนอนแล้ว
นอนแล้ว อุ้ยไม่นอนเฮ้ยแม่จะตายอยู่แล้วเฮ้ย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 
เจอพี่เทพเจอพี่เทพลุก
เอ้ย เฮ้ย อาชาอาชาเอาแล้วเอาแล้วคุณแม่เอาแล้วเอาแล้ว
พี่เทพเล่นลมโชยโชว์ดิ
เอ้ย
โดยไม่ถนัด
<laughs> โอ้โห ท่านพิเทพเรา ไม่ธรรมดาซะแล้ว
เอาแล้วแม่จันติแล้วแม่จันติแล้วเรียบร้อย
นี่ถ้าสเต็ปเขาดีๆนะแม่สู้ไม่ได้
อืมจริงแม่สู้ไม่ได้พี่เทพแม่งเป็นตัวภายในด้วยแม่งกันภายในเลย พี่เทพไปอาชาดิสไลด์ออกไปอาชา
ไม่อาชาโอ้โหดูซับดูซับดูซับ
ติดเอฟเฟกต์ พี่เทพแกไม่ยอมสไลด์ออกไปแล้วกาดไว้แล้วอาชา
<laughs>
สู้กันนานจังเลย อาชาดิ
ไม่อาชาด้วยนะไม่อาชาด้วยนะ อุ้ยครูถึกมากเลยอะ
เขากันภายในแม่ใช้วิชาภายนอกดิตีพี่เทพเข้าเลย
เออถึกนะเนี่ย
เทพใช้ ตีอะแม่ตีเขา
ถ้าสเต็ปดีๆแม่ไม่ชนะนะ